พุทธสาวกสาวิกา เรื่อง พระนางมัลลิกา พระนางมัลลิกา มนุษย์ทุกคนเมื่อบังเกิดขึ้นในโลกนี้ ย่อมไม่อาจหนีพ้นโลกธรรม8ประการ นั่นคือ ลาภ เสื่อมลาภ ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข และทุกข์ โดยเฉพาะความทุกข์ที่เราจะต้องประสบกันทุกคน คือการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ทั้งสัตว์ สิ่งของ และบุคคลที่เรารัก ตราบใดที่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ตราบนั้นเราก็จะต้องพบกับการพลัดพรากอย่างไม่รู้จบสิ้น ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องเตรียมใจให้พร้อมเสมอ เมื่อความสูญเสียเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เราจะได้ไม่เศร้าโศกเสียใจจนเกินไป เพราะมองเห็นไปตามความเป็นจริงว่า เราต้องพลัดพรากจากของรักเป็นธรรมดา ดังเรื่องราวของสตรีท่านหนึ่งในครั้งพุทธกาล เมื่อบุคคลที่ท่านรักต้องมาจากไป ท่านก็ไม่ได้หวั่นไหวเศร้าโศกแต่อย่างใด แต่มีใจที่สงบนิ่งเป็นปกติ สตรีท่านนี้คือ พระนางมัลลิกา ณ เมืองกุสินารา แคว้นมัลละ ได้มีกษัตริย์กลุ่มหนึ่ง นามว่ามัลละกษัตริย์ ทำหน้าที่ปกครองแว่นแคว้นร่วมกันให้เกิดความสงบร่มเย็นเรื่อยมา ครั้งนั้นมีพระราชธิดาของกษัตริย์มัลละพระองค์หนึ่ง นามว่าพระนางมัลลิกา พระนางเป็นผู้มีสิริโฉมงดงาม เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยเบญจกัลยาณี คือมีความงาม5อย่าง ทั้งผิวงาม ผมงาม เนื้องาม ฟันงาม และวัยงาม ซึ่งกล่าวกันว่า สตรีใดได้ลักษณะนี้มา นับว่าเป็นสตรีที่มีความสวยงามอย่างยิ่ง เมื่อเจริญวัย พระนางได้ทรงอภิเษกกับพระโอรสของกษัตริย์มัลละอีกพระองค์หนึ่ง ทรงมีพระนามว่า พันธุละ เจ้าชายพันธุละเป็นผู้เก่งกล้าสามารถมาก ทรงสำเร็จศิลปะวิทยาจากเมืองตะกะศิลา วันหนึ่ง พระองค์ได้ทรงแสดงวิชาดาบให้เหล่ามละกษัตริย์ได้ทอดพระเนตร โดยฟันไม้ไผ่ที่มัดรวมกัน60 ลำให้ขาดกระเด็น แต่เนื่องจากเหล่ากษัตริย์ได้ใส่เหล็กไว้ในกระบอกไม้ไผ่ลำหนึ่ง ทำให้มีเสียงดังกริกจากดาบที่กระทบเหล็ก เจ้าชายพันธุละจึงเกิดความน้อยใจว่าพระญาติไม่ทรงบอกว่าได้ใส่เหล็กไว้ในไม้ไผ่ มิเช่นนั้นแล้วพระองค์จะฟันโดยไม่ให้เกิดเสียงเลย จึงเกิดความโกรธเหล่ากษัตริย์นั้นถึงกับคิดจะฆ่ากษัตริย์เหล่านั้นแล้วขึ้นครองราชย์เอง แต่พระชนกและพระชนนีของพระองค์ได้ทรงห้ามไว้ พระองค์จึงพาพระนางมัลลิกาเสด็จออกจากเมืองไป แล้วไปพึ่งโพธิสมภารของพระเจ้าปเสนทิโกศลเพื่อนร่วมสำนักเดียวกัน ซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองสาวัตถี แคว้นโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงรับไว้และพระราชทานตำแหน่งเสนาบดีให้ นับแต่นั้นมาชาวเมืองสาวัตถีต่างก็เรียกขานเจ้าชายพันธุละว่า พันธุละเสนาบดี พันธุละเสนาบดีกับพระนางมัลลิกาอยู่ร่วมกันมานานก็ไม่มีโอรสธิดา พันธุละจึงคิดจะส่งพระนางมัลลิกากลับไปยังเมืองกุสินาราดังเดิม ก่อนที่จะเสด็จกลับนั้น พระนางได้ไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพระศาสดาได้ตรัสบอกว่า อย่ากลับเลย ให้อยู่กับพระสวามีต่อไป ซึ่งพระนางก็ทรงกระทำตาม และต่อมาไม่นาน พระนางมัลลิกาก็ทรงตั้งพระครรภ์และเกิดแพ้พระครรภ์ปรารถนาจะไปอาบน้ำชำระพระวรกายในสระโบกขรณี ซึ่งเป็นสระมงคลของกษัตริย์ลิชวี ณ เมืองไผ่สาลี เมื่อท่านพันธุละทราบเรื่อง จึงได้พาพระนางขึ้นรถม้าเสด็จสู่เมืองไผ่สาลีทันที เมื่อมาถึงสระซึ่งได้รับการอารักขาเป็นอย่างดี พันธุละได้ขับไล่ผู้รักษาสระน้ำให้หลบหนีไป แล้วตัดตะข่ายโลหะที่ขึงปิดไว้ด้านบนให้ขาด แล้วทั้งสองก็ได้อาบน้ำในสระนั้น เมื่ออาบน้ำเสร็จจึงขึ้นรถเสด็จกลับ ฝ่ายกษัตริย์ลิชวีทั้ง500พระองค์ เมื่อทรงทราบว่าพันธุละได้บุกมาอาบน้ำในสระอันเป็นมงคลก็กริ้ว ได้ส่งรถม้าออกติดตามทันที ส่วนท่านพันธุละทราบว่าเหล่ากษัตริย์ลิชวีติดตามมา จึงส่งให้พระนางมัลลิกามองดูว่า รถของกษัตริย์ลิชวีทั้ง500นั้นเรียงเป็นแนวคล้ายเป็นคันเดียวกันแล้วหรือยัง เมื่อรถของเหล่ากษัตริย์ลิชวีเรียงเป็นคันเดียวกันแล้ว ท่านพันธุละจึงให้พระนางจับสายบังเหียนรถม้าไว้ แล้วโก่งคันธนูซึ่งหนักมากต้องใช้คนยกถึง 1,000 คน แต่ท่านพันธุละมีพละกำลังมาก สามารถยกขึ้นได้ด้วยกำลังของตนเองเท่านั้น แล้วจึงยิงลูกศรหนึ่งดอกออกไป ศรนั้นได้แล่นทะลุเกราะเข้าสู่หัวใจของกษัตริย์ลิชวีทั้ง500พระองค์ จนสิ้นชีพิตักษัยทุกพระองค์ ท่านพันธุละจึงพาพระนางมัลลิกากลับสู่นครสาวัตถีดังเดิม เมื่อถึงกำหนดคลอด พระนางได้คลอดโอรสแฝด และพระนางได้ทรงพระครรภ์และคลอดพระโอรสแฝดเช่นนี้อีก15 ครั้ง รวมมีพระโอรสทั้งสิ้น 32 คน และทุกคนต่างก็มีความแข็งแรงเก่งกล้าสามารถสำเร็จในศิลปะทุกประการ แต่ละคนมีบริวารคนละ 1,000 อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ท่านพันธุละกำลังเดินอยู่ในพระนคร ก็พบกลุ่มคนกำลังร้องเอะอะโวยวายต่อการตัดสินคดีความที่ไม่เป็นธรรมของอำมาตย์คนหนึ่ง เมื่อท่านเสนาบดีทราบเข้า จึงทำการตัดสินคดีใหม่ ทำให้เกิดความถูกต้องขึ้น มหาชนได้พากันแซ่ซ้องสาธุการ ความทราบไปถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์จึงทรงถอดอำมาตย์เหล่านั้นออกจากตำแหน่งผู้พิพากษา และทรงมอบการวินิจฉัยคดีต่างๆ ให้แก่ท่านพันธุละเพียงผู้เดียว ทำให้อำมาตย์เหล่านั้นเกิดความโกรธแค้น จึงทำการยุยงพระราชาว่าท่านพันธุละคิดการกบฏ เมื่อพระราชาทรงฟังคำยุยงบ่อยครั้งเข้า ก็เกิดความหลงเชื่อ จึงคิดจะกำจัดท่านพันธุละพร้อมกับโอรส โดยทรงวางแผนให้คนปลอมเป็นโจรไปปล้นชายแดน และมีพระบัญชาให้ท่านพันธุละและโอรสทั้ง32ออกไปปราบโจร แล้วพระองค์ก็มีรับสั่งให้โจรปลอมเหล่านั้น จัดการวางแผนฆ่าท่านพันธุละและโอรสทุกคนไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว เมื่อท่านพันธุละปราบชายแดนจนสงบสุขก็เดินทางกลับ ระหว่างทางท่านและลูกๆก็ถูกพวกโจรปลอมตัดศีรษะในที่ไม่ไกลจากพระนครนั่นเอง ในวันนั้นพระนางมัลลิกาได้นิมนต์พระอัครสาวกทั้งสองพร้อมทั้งภิกษุ500รูปมาฉันภัตตาหารที่บ้านในตอนเช้า ขณะนั้นก็มีคนส่งจดหมายแจ้งข่าวการตายของพระสวามีและโอรส เมื่อพระนางทราบเรื่องนั้นแล้ว ก็ไม่พูดอะไรแต่เก็บหนังสือไว้ในชายพก ยังคงถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุอยู่เรื่อยไป ขณะเดียวกันนั้นพวกคนใช้ได้ยกถาดเนยใสมาทำถาดตกแตกต่อหน้าพระเถระทั้งหลาย พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า อุบาสิกาสิ่งของมีความแตกไปเป็นธรรมดา เมื่อแตกไปแล้วไม่ต้องเสียใจ พระนางจึงนำหนังสือออกมาจากชายพก แล้วกราบเรียนท่านว่า มีคนนำหนังสือนี้มาให้ดิฉัน สามีกับลูก32คนของดิฉัน ถูกตัดศีรษะเสียแล้ว ดิฉันแม้จะได้ฟังเรื่องนี้ก็ยังไม่เสียใจเลย ก็เมื่อถาดเนยใสนี้แตกไป จะต้องเสียใจทำไมเจ้าคะ พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีนิมิตหมาย ใครๆก็รู้ไม่ได้ ทั้งฝืดเคือง ทั้งน้อย และชีวิตนั้นประกอบด้วยทุกข์ เมื่อพระสารีบุตรแสดงธรรมเสร็จแล้ว ก็ลุกจากอาสนะได้เดินทางกลับไปยังวิหารพร้อมหมู่สงฆ์ ฝ่ายพระนางมัลลิกาให้เรียกบุตรสะใภ้ทั้ง32คนมาแล้วสั่งสอนว่า สามีของพวกเธอไม่มีความผิด แต่พวกเขาได้รับผลแห่งกรรมที่พวกเขาได้กระทำไว้แล้วในชาติก่อน เธอทั้งหลายอย่าเศร้าโศก อย่าปริเทวนาการ อย่าผูกความโกรธแค้นต่อพระราชาเลย ขณะนั้นพระราชาได้ส่งทหารมาสอดแนม เพื่อฟังข่าวที่บ้านของท่านพันธุละ ทหารได้ฟังถ้อยคำที่พระนางมัลลิกากล่าวกับลูกสะใภ้แล้ว ก็นำไปกราบทูลพระราชา พระราชาทรงถึงกับสลดพระทัย ทรงรู้พระองค์ว่าทำผิดมหันต์จึงเสด็จไปยังเรือนของพระนางมัลลิกาทันที และขอให้พระนางและเหล่าลูกสะใภ้ยกโทษให้ พร้อมทั้งได้พระราชทานพรแก่พระนางมัลลิกา ซึ่งพระนางก็ให้อภัยและรับพรนั้นไว้ เมื่อพระราชาเสด็จกลับแล้ว พระนางได้ถวายภัตตาหารอุทิศส่วนกุศลให้พระสวามีและพระโอรส จากนั้นจึงเสด็จไปเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อทูลขอพระราชทานพรว่า หม่อมฉันไม่มีความต้องการด้วยของอื่นใด ขอพระองค์จงทรงอนุญาตให้ลูกสะใภ้32คนของหม่อมฉันและตัวหม่อมฉันกลับไปยังบ้านเกิดด้วยเถิดเพคะ เมื่อพระราชาทรงอนุญาตแล้ว พระนางมัลลิกาก็ส่งสะใภ้32 คนกลับไปสู่ตระกูลของตนเอง ส่วนพระนางก็กลับไปยังราชตระกูลของพระนางที่เมืองกุสินาราดังเดิม เมื่อถึงการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพระพุทธองค์ทรงดับขันธปรินิพพานณสาลวโนทยานใกล้กรุงกุสินารา ในขณะที่ราชบุรุษได้อัญเชิญพระสรีระของพระศาสดาผ่านมาทางหน้าเรือนของพระนางมัลลิกา พระนางก็ได้นำเครื่องประดับมหาลดาปสาท ซึ่งเป็นเครื่องประดับล้ำค่าทำด้วยทองคำและรัตนชาติจำนวนมาก ซึ่งทั่วแผ่นดินในครั้งนั้น มีสตรีเพียง3 คนเท่านั้นที่ได้เป็นเจ้าของเครื่องประดับมหาลดาปสาท คือวิสาขามหาอุบาสิกา ธิดาเศรษฐีแห่งกรุงพาราณสี และพระนางมัลลิกานั่นเอง ด้วยความรักและศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนางมัลลิกาจึงได้สละเครื่องประดับนี้ น้อมถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยนำมาสวมที่พระสรีระของพระศาสดาเป็นการบูชาพระพุทธองค์ พระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งมีพระชวีวันดุจทองคำ เมื่อประดับด้วยเครื่องมหาลดาปสาทนี้แล้วก็ยิ่งรุ่งเรืองสว่างไสว พระนางมัลลิกาเห็นดังนั้นแล้วใจก็ยิ่งผ่องใส จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตราบใดที่ข้าพระองค์ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ตราบนั้นขออย่าให้เครื่องประดับนี้แยกจากข้าพระองค์เลย ขอสรีระของข้าพระองค์จงเป็นเช่นเดียวกับเครื่องประดับที่สวมใส่อยู่เป็นนิจเถิด ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่พระนางได้ทำการบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเครื่องประดับมหาลดาปราสาท ส่งผลให้ต่อมาเมื่อพระนางละจากโลกจึงได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และมีเครื่องประดับทิพย์ที่สวยงามอลังการสวมกายของพระนางอยู่เป็นนิจ ทำให้ร่างกายดูสวยงามกว่าเทพบุตรเทพธิดาองค์อื่นๆ พระนางมัลลิกาจะได้เสวยทิพยสมบัติอันประณีตอย่างเปี่ยมสุขอยู่ในเทวโลกนั้นไปอีกยาวนาน จากเรื่องราวของพระนางมัลลิกาทำให้เราเห็นว่า ชีวิตของคนเรานั้นมีความพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเป็นธรรมดา ถ้าเรามัวแต่เสียใจ ชีวิตของเราก็จะอยู่แต่ในความมืดมน แต่ถ้าเรารู้จักความเป็นจริงของโลกว่า ชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้เอง และมันสั่งสมบุญเรื่อยไป ชีวิตของเราก็จะมีความสุข สุขทั้งในปัจจุบัน สุขทั้งในชีวิตหลังความตาย และมีความสุขตลอดไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน